นี่คือการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความท้าทาย ทีมนักบินอวกาศจีนที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจเสินโจว-ยี่สิบ กำลังเตรียมการเดินทางกลับบ้านอย่างเต็มที่หลังจากการเดินทางในอวกาศที่ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัน แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ก่อนที่พวกเขาจะกลับมาพวกเขายังมีงานวิจัยที่สำคัญอีกหลายอย่างที่ต้องทำในสถานีอวกาศเทียนกง ซึ่งเป็นสถานีอวกาศแห่งแรกของจีน การวิจัยที่น่าสนใจที่สุดคือการศึกษาด้านเวชศาสตร์อวกาศ ซึ่งมุ่งเน้นไปที่ผลกระทบของการอยู่ในอวกาศระยะยาวต่อร่างกายและจิตใจของมนุษย์ การทดสอบที่ละเอียดอ่อนและทั้งหมดนี้เป็นการฝึกฝนให้ทีมนักบินอวกาศสามารถรับมือกับการเดินทางในอวกาศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และนี่คือสิ่งที่มีผลกระทบมากที่สุด การวิจัยทางชีวเคมีที่สำคัญทีมนักวิจัยได้ศึกษาจุลชีพในลำไส้และการเปลี่ยนแปลงของมันในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงซึ่งสามารถมีผลต่อการเผาผลาญและระบบทางเดินอาหาร อีกทั้งพวกเขายังวิเคราะห์สารเมตาบอไลต์ในปัสสาวะเพื่อปรับปรุงระบบตัวชี้วัดและเกณฑ์ประเมินการเผาผลาญในอนาคต นอกจากนี้ทีมนักบินอวกาศยังตรวจสอบสุขภาพของตนเองอย่างต่อเนื่องทั้งตรวจช่องท้องกล้ามเนื้อและระบบหลอดเลือดหัวใจเพื่อให้ทีมภาคพื้นดินได้ติดตามสุขภาพของพวกเขาอย่างใกล้ชิด ในขณะที่ทีมนักบินอวกาศอยู่ในสถานีเทียนกง พวกเขายังมีหน้าที่ตรวจสอบอุปกรณ์และระบบภายในสถานีอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้สถานีอวกาศทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดเวลา การเดินทางนี้เป็นข้อมูลที่มีค่าสำหรับการพัฒนาการเดินทางอวกาศของจีนและการวิจัยที่ทำได้จะช่วยปรับปรุงสุขภาพของนักบินอวกาศในอนาคตมันเป็นการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความท้าทายแต่ก็เต็มไปด้วยความสำคัญและความสนุกสนาน